นี้ นะคะเราจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปการสอนนะคะ ห้องเรียนเงียบเหงาครูก็คิดถึงนักเรียน
ค่ะ
ในส่วนของวิดีโอพร้อมแล้วนะคะครูผู้สอนอยู่ไหนนะครูผู้สอน
ค่ะ
อันนี้คือครูผู้สอน
อุ้ย อายจังเลย
อันนี้เบื้องหลังการถ่ายคลิป การสอนคุณครูสอนวิชาอะไรคะ
สังคมค่ะวันนี้จะมาสอน
แล้วหมวกสีส้มของคุณครูนี่คือ
คือเป็นผู้ดี
ผู้ดีอังกฤษ
อังกฤษค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจในระบบของประเทศอังกฤษนี่คือดีไง
อ๋อ
เออดูท่อนล่างถูกไหมคะดูท่อนล่างไหม
ดูท่อนล่างนะคะ เบื้องหลังของคุณครูแดงแดง
กระโปรงครูมีหางปลาแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ถอดกางเกง
ชุดของคุณครูพร้อมพ็อปของคุณครูพร้อม
พอไหมคะ พอนิดนึง
หวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ
หวังอย่างมากเลยค่ะ
คุณครูทุ่มเทนักเรียนอยู่ทางบ้านก็
โอ้โห ทำพอยทั้งคืนแต่งหน้าอีกครึ่งวัน
ใช่ โอ้โห
เนี่ยเพิ่งแต่งหน้าเสร็จตั้งแต่เช้า
สุดยอด
เออ
มีอะไรฝากถึงนักเรียนไหมคะ
อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะเรื่องของระบบเศรษฐกิจของครูเสรุวิชา
เอ